ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ คุณแม่มาพ้อเห็ดขอนขาวครับพี่น้อง โกโก้กับมานำครับ โอ้ตาสวรรค์พี่น้องเอ้ยครับ ขอนเดียวนี่อันนี้ขอนยางพาราเด้แม่
อืมมันยางพารา
อ่าขอนยางพาราที่ว่าต้นเขาอั่น
ตัดต้นออก
ต้น ตัดต้นออกครับพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องครับ งามงามเนาะพี่น้องเนาะคุณแม่เก็บตาซ่าเนี่ย <laughs> ซ่าจังเลย โอ้โห เป็นปุ่มเป็นปุ่มเลยพี่น้องครับ เห็ดขอนขาว อืมพุ่นน่ะ เกือบเต็มถุงแล้วครับนี่ โอ้ยิงแม่ เห็ดขอนขาวเป็นถุงเป็นถุง โอ้ คุณพอดีคุณแม่มาเก็บไอ้ เก็บยังเก็บชะอมแต่ครับแนมมาเห็นพอดีก็เลยฟ้าวไปเอื้อนลูกชาย คุณแม่ ได้เต็มถุงเลยครับโอ้เต็มถุงเลย แม่แม่ยืนขึ้นก็ได้ครับยืนขึ้นก็ได้ แม่สาวว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังกินล่ะแม่
ไปซุป
ไปซุปว่าซั่นแม่แม่สาวว่าเออพุ่นน่ะพี่น้องครับเบิ่งใกล้ๆนะ พุ่นน่ะ หมานแล้วเช้านี่หมานแต่เช้าเลย <laughs> ไปไปย่างรอบเบิ่งก่อนแม่ไปย่างรอบเบิ่งจักหน่อยก่อน
ยังเลาะเบิ่งไสนี่
ข้างๆข้างๆนี่แหม
บ่มันบ่มีต้นนี่มันมีอยู่สองอันนี่สามอัน
บ่หมายถึงว่าเห็ดอื่นแหมเฮา
อื่นบ่มีอื่นบ่ออกดอกนอกจากเห็ดปวกเห็ดปวกบ่ทันฮอดยามมัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกชายมาหายางเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องครับ คุณแม่ นี่สาวได้เห็ดขอนขาวไปถุงนึงแล้ว <laughs> สบายใจแล้วมื้อนี้ เศร้าหน้าบูดแล้ว <laughs> เห็ดขอนขาว เนี่ยพี่น้องถ้าเขาถ้าเขาเกิดครับเขาเกิดจะเขาจะมองไปเขาจะเห็นเลยครับพี่น้อง นี่ครับนี่เห็นบ่เป็นทางยางเลยนี่พี่น้อง ทางยางที่คุณแม่ครับอ่าพี่น้องไทบ้านเพิ่น เลาะหาเห็ดแหละครับ เนี่ยเบิ่งยางจะเป็นทางเลยพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวเฮาไปเลาะๆเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเนาะคา คาเขาลักเกิดอันนี้เขาก็ลักเกิดครับ ว่าเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานเมื่อวานวันที่สิบห้าครับพฤษภาคมหกแปด อ่าฝนตกมาประมาณตีสองฮอด สอดแจ้งครับ บัดคราวนี้ช่วงบ่ายๆมาเป็นแดดออกเป็นอ้าวๆพี่น้อง สงสัยเขาน่าจะออกตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่เมื่อวานพวกผมบ่ได้มาเดินเดินบ่ได้มาเดินโซนนี้ครับ พอดีคุณแม่ได้หน่อไม้มาหน่อหนึ่งก็เลยมาเก็บอันผักขาผักโจม ก็เลยหันมาพ้อพอดี เดี๋ยวผมแนมเบิ่งก่อน หันมาพ้อเห็ดขอนขาวเต็มขอนก็เลยฟ้าวไปกับลูกชายครับ ไปลูกชายมาเบิ่ง ก็เลยมาเก็บ ก็เลยมาเก็บไปไปซุปว่าซั่นพี่น้องแล้วก็มาถ่าย อัดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่บ่เดี๋ยวย่างซ่าๆก็ครับพี่น้อง มาหน่อยโกโก้มานำคือเก่าครับ เนี่ยปกติถ้าเขาเกิดเนี่ยเขาแนมไปนี่เห็นได้ครับนี่ เสียงยังล่ะพี่น้อง โอ้ไก่โอ้ไก่ไก่ไทยบ้านครับ แนมไปแนมไปเป็นไก่ ไก่น้อยสามสี่ตัว นี่ครับอืมแต่ว่า ปีนี้ป่านี่ยังบ่เกิดเลยนะครับนี่ แต่ว่าเอ่อเดินไปผู้เดียวผมก็บ่กล้าเดินพี่น้องเพราะว่า ป่านี่ผมเดินล่าสุดเมื่อหกปีที่แล้วครับ เมื่อหกปีที่แล้วมาอยู่กับคุณแม่พ่อกับแม่หลายเดือนอยู่ แต่เรามาหกปีนี่ก็น่าสิมาอยู่ยาวแล้วล่ะครับนี่ นี่บ่ เนี่ยไปแต่เกิดไปแต่เกิดเลยพี่น้องเนาะ ไปแต่เกิดไปแต่เกิดแต่ว่ายังยังบ่เกิดครับ ปีนี้คุณแม่ว่าฝนมาหลาครับ ปกติพฤษภาเนี่ยเราได้เก็บเห็ดเด้ เก็บจนเก็บจนล่าแล้วล่ะครับพูดง่ายๆว่าพฤษภาแต่ปีนี้ฝนมาหลาอยู่ ฝนตกมาทีนึงก็มีนาครับตกบ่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 หลายปานใด แต่ตกอีกทีนึงก็เมษาก็บ่หลายปานใดครับมันมันตกบ่ต่อเนื่องเห็ดก็เลยบ่เกิดเนาะ แต่ว่าพฤษภาเนี่ยตกมาแล้ววันที่สิบวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ครับ เว้นสิบเอ็ดเว้นสิบ เอ่อแล้วเอ่อสิบห้าอีกมื้อนึง เว้นสิบ สิบเอ็ดมื้อเดียว เนาะพี่น้องเนาะ เป็นแต่มีเห็ดเกิดเป็นแต่มีเห็ดเกิด เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยก่อน ครับ เห็ด ละโงกเห็ดปวกขึ้นพี่น้องเนาะ จะเห็ดอีหยังเนี่ยแหละครับนี่สารพัดเห็ดได้ล่ะอยู่ป่านี่ก็ได้ มีเกิดบ่ โอ้ยขออย่าสลับมือเลยพี่น้องปวดแขน เนี่ยถ้าเกิดเนี่ยพี่น้องเอ้ยถ้าเกิดเนี่ยไปเห็นเลยครับนี่ จะได้เมื่อหกปีที่แล้วผมบ่ยังบ่ได้เฮ็ด YouTube นะครับนี่ แล้วเป็นแต่เกิดเป็นแต่เกิดครับ พอดีผมเจ็บปวดผมปวดข้อมือพี่พี่น้องครับเด้อขออนุญาตนี่นะครับ เมื่อวานไปทำความสะอาดใต้ต้นมะม่วงให้คุณพ่อกับแม่ยกขอนใหญ่ เป็นช่วงปวดแขนขึ้นมาเลยเช้านี้ อันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำร่องน้ำครับนี่ก็จะร่องน้ำ จะลงไป คุณแม่ว่ามื้อไหนฝนตกมื้อไหนแต่ ฝนตกหรือฝนบ่ตกจะเป็นจังไอ้ขี้ฟ้าลายๆว่าซั่นแม่ว่าเห็ดออกกะแท้ เป็นเอาๆเป็นขี้ฟ้าลายๆ อืมแต่ว่าผมเนี่ยเมืองตัวนี้ยังบ่เห็นเลยครับนี่ นี่เป็นป่าธรรมชาติเป็นธรรมชาติเลยครับพี่น้อง นี่แหละมาหาเก็บเห็ดกับบ่ได้ ไปหาไกลครับอยู่ในสวนยางพาราเจ้าของนี่ล่ะ อ่ะเบิ่งสวนยางบรรยากาศสวนยางพารา ในสวนยางพาราเจ้าของกับป่าธรรมชาตินะครับ เห็ดขอนขาวเกิดละขอนหนึ่ง เอาคุณแม่จะได้ซุปเห็ดขอนขาวแล้วล่ะมื้อนี้ เห็นไหมโพดนี่เป็นจะเกิดบ่เห็ดปวก มันบ่เกิดครับพี่น้อง มันบ่เกิดจะบ่เกิด ไปลูก อืม ไปไสไปตามไปตามพอตลอดเลยโกโก้ เมื่อยไปลูก เมื่อยไป ไปแต่พี่พี่น้องเดี๋ยวอันงูกลับก็ครับเดี๋ยวอันพอดีผมบ่ได้เอาน้ำมาหน่อยโกโก้มานำ ช่วงสิหิวน้ำมาละมาลูกมา แล้วพอพอพากลับลูก ตามตามมาแต่พอลูกย่างไปไหนก็ย่างตาม ย่างอ้อมบ้านก็อ้อมบ้านอยู่นำกันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยมาหน่อยโกโก้ก็ได้ พี่เอ่อเนี่ยคุณแม่มาเก็บผักขาครับ ผักขาผักโจม เออค่อยๆย่างค่อยๆย่างลูกค่อยๆย่างบักหลาเมื่อยลูก ค่อยๆย่าง ปีที่แล้วคุณแม่ว่านี่ครับอ้อมโพ้นนี่เลยนี่อ้อมโพ้นผักขาเนี่ยพี่น้อง เห็ดปวกไงครับ เต็มเลย แม่สาวมาเก็บผักขา ตื่นเต้น เห็นเห็ดปวกเต็มโพ้นตื่นเต้นฟ้าวแล่นเล่นคุณพ่อเมื่อปีที่แล้ว นี่แหละครับผักขา ลองร้อยแล้วเก็บ ผักขามีกล้วยนะครับนี่ โอ้แต่ว่ายุงหลายเลยพี่น้องเด้อครับเข้าป่านี่ เข้าป่าเก็บเห็ดนี่ ต้องป้องกันเจ้าของ ยุงหลายอีหลี นี่มีสาว ยามนั้นก็สิมาอั่นลกหญ้าให้เราอยู่ดอกครับแต่ว่าเฮาเคลียร์บริเวณบ้านให้แล้วก่อน สิหานั่นหานี่มาปลูกอยู่เด้ผมก็ได้ มือแห้งตลก ฝนตกใส่โอ้ยพี่น้องยอดผักขา โอ้งามขนาดครับโอ้นะ เอาสิซะพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปรออีกปะรออีกปะหนึ่งครับเดี๋ยวหาหมองออกก่อนโกโก้มาลงมา เดี๋ยวหาหมองออกก่อน เลาะไปเลาะมาสิได้เห็ดบ่น้อยเนาะ <laughs> มื้อนั้นเลาะไปเลาะมาได้ดอกหนึ่งเลยพี่น้องคลิปก่อนครับ มาลงมาหาพ่อลูก เนี่ยโพ่นนี่ โพ่นนี่คุณแม่ก็ว่าปีที่แล้วกับเห็ดปวกอากลากเลยพี่น้องครับ แต่ปีนี้ยัง ยังบ่ออก นี่แหละครับบ่ได้ไปเก็บไก่พี่น้องมาเก็บที่สวนยางพาราเจ้าของนี่แหละครับครับป่าอยู่ ป่าทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาของสวนยางพาราเจ้าของก็มีเห็ดแต่เห็ดเอาลงมา เบิ่งพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศน้ำครับนี่ ขออนุญาตสลับแขนพี่น้องปวดแขน โอ้ของมือผมบ่ดีเลยพี่น้องครับ ยก ขอนไม้ง่ายท่านแล้ว ไปมาเบิ่งฟังพี่ ฟังพี่ที่ออกบ่ ปกติคุณแม่ว่าปลาปลานี่ได้อพี่น้องปลานี่เพิ่นไอ้เห็ดสิออกก่อน ก่อนหมู่ นี่กล้าย่างเข้าไปบ่ อ่ะขออนุญาตได้ครับเด้อขอย่างเข้าไปเบิ่งจักหน่อยก่อน ไปเบิ่งย่างย่างเข้าไปจักหน่อยพี่น้อง กล้าเห็ดละโงกขึ้นโกโก้มาลงมา เดี๋ยวพอพักกลับลูก โอ้ยยุง มาย่างเก็บเห็ดเบิ่งย่างเบิ่งเห็ดก็พอแล้วลูกเร็ว เฮ้ยเป็นตะเกิดเป็นตะเกิดพี่น้องครับ เมื่อหกปีที่แล้วเนี่ยเช้าเที่ยงแลงผมจะมาเลาะเห็ดกับคุณแม่ ได้ทุกเที่ยวครับพี่น้องบางครั้งเขาย่างพ้นไปพ้นมาหม่องเก่าเลยนะครับ ตอนเช้าบ่เห็นตอนเที่ยงอาจจะเห็น ตอนเที่ยงบ่เห็นตอนแลงอาจจะเห็นครับ โอ้ยยุง อืมจะเกิดนี่ นี่ อันเบิ่งทางครับทางพี่น้องย่างจนแปลนครับตรงนี้ แต่ว่าปีนี้เบิ่งทรงแล้วยังยังยังบ่มีผู้ใดมาแหละครับ สิมีแต่ผมกับหมาของโกโก้ก้อนหมู่นี่แหละ ขออนุญาตเลยครับเด้อขออนุญาตเลยครับเด้อ โอ้ยปีปีหกปีที่แล้วก็เห็ดปวกไอ้เห็ดปวกก็เห็ดละโงกเลยพี่น้องเต็มเลยครับนี่ เก็บได้ทีละเต็มเต็ม เต็มตะกร้าแล้วล่ะครับ ละมามาลูกมายังบ่ไปดอกลูก เพราะว่าบ่น่าจะบ่น่ายังยังยังบ่น่าจะมีดอก พอดีมาหน่อยโกโก้หิวน้ำนั่นครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมสิมาถ่ายเลยพี่น้องครับเด้อพุ่นละไอ้เห็นเห็ดได้หลายพุ่นละครับ เห็ดเห็ดออกได้หลายสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งไหม เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะพี่น้องครับเด้อ ครับฝากพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องครับเด้อครับว่าเป็นกำลังใจกันหลายเลยครับพี่น้อง ขออนุญาตพานอนมาหน่อยโกโก้ กลับบ้านครับพี่น้อง หมาก็หิวน้ำผมก็หิวน้ำแล้วครับนี่บ่ได้เอาน้ำมานำ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ